สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ chapter ที่ 8 part ที่ 2 นะคะ ใน part นี้เราจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเพื่อใช้เซ็นเซอร์ AHT20 สำหรับการวัดความชื้นและอุณหภูมิค่ะ เซ็นเซอร์ AHT เป็น component ที่มีประสิทธิภาพในการวัดที่แม่นยำสำหรับทั้งความชื้นและอุณหภูมิค่ะ ลองนึกภาพว่าเรามีความสามารถในการตรวจสอบและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในโปรเจกต์ ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติในบ้าน สถานีตรวจอวกาศ หรือโครงการจัดสวนอัจฉริยะ เมื่อเรารันโค้ดสำหรับกิจกรรมนี้ ระบบจะแสดงอุณหภูมิเป็นเซลเซียส และเปอร์เซ็นต์ความชื้นสัมพัทธ์บน console shell ความชื้นและอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อนำนิ้วไปสัมผัสกับเซ็นเซอร์ AHT20 เพื่อเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องเปิดฟังก์ชัน plotter ใน Thonny ก่อน เพื่อให้มองเห็นค่าจากเซ็นเซอร์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเขียนโค้ดสำหรับกิจกรรมนี้กันแล้วค่ะ บรรทัดที่ 2 นะคะ ให้โมดูลสำหรับเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้น AHT20 ค่ะ บรรทัดที่ 5 เริ่มต้นใช้งาน I2C Communication สำหรับเซ็นเซอร์ AHT20 ค่ะ บรรทัดที่ 8 อ่านข้อมูลอุณหภูมิจากเซ็นเซอร์ AHT และเก็บค่าไว้ในตัวแปร temperature บรรทัดที่ 9 นะคะ อ่านค่าความชื้นสัมพัทธ์จากเซ็นเซอร์ AHT และเก็บค่าไว้ในตัวแปร humidity บรรทัดที่ 10 นะคะ บรรทัดนี้จะแสดงค่าอุณหภูมิและความชื้นในรูปแบบ format string 2f ภายใน f string ใช้เพื่อจัดรูปแบบของ floating point เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ สังเกตว่าการแสดงทั้งอุณหภูมิและความชื้นในบรรทัดโค้ดเดียวกันจะทำให้ plotter สามารถพลอตค่าทั้งสองในกราฟเดียวกันได้ค่ะ การทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมนั้นสำคัญอย่างยิ่งในโปรเจกต์อิเล็กทรอนิกส์หลายโปรเจกต์นะคะ เซนเซอร์ AHT20 เนี่ยจะช่วยให้สามารถรวบรวมข้อมูลความชื้นและอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถตัดสินใจอย่างมีข้อมูลในกระบวนการเขียนโค้ดและการออกแบบ process ต่างๆ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อให้ได้การวัดที่แม่นยำ โมดูลเซนเซอร์ช่วยให้การระบายอากาศที่ดี เพื่อป้องกันไม่ให้เซนเซอร์ได้รับผลกระทบจากความร้อนที่แผ่ออกมาจาก part ประกอบที่อยู่ใกล้ melt slits หรือเส้นขาวรอบเซนเซอร์ ลดการนำเข้าความร้อนผ่านแผงวงจรค่ะ เนื่องจาก slit นะคะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนทำให้ลดปริมาณความร้อนที่สามารถถ่ายเทผ่าน PCB เมื่อความถี่ในการวัดสูงเกินไปนะคะ อุณหภูมิของโมดูลเซนเซอร์จะร้อนขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความแม่นยำในการวัด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ขอแนะนำให้ใช้ช่วงเวลา interval 2 วินาทีสำหรับการรวบรวมข้อมูลค่ะ ทำได้ดีมากเลยนะคะใน part ที่ 2 ของ chapter ที่ 8 ในวิดีโอถัดไปเราจะมาสร้างเรือนกระจกควบคุมสภาพอากาศกัน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ